สวัสดีครับ โปสเตอร์ขายหนังวันนี้นะครับ ผมเอาหนังที่กำลังจะเข้ามาให้มาฝากนะ Wolfman นะครับ วันที่ 17 มกราของสหรัฐนะครับ ของเราเนี่ยก็น่าจะเดือนนี้แหละนะเห็นผ่านตาอยู่ในโรงหนังนะครับ ในหน้าโรงหนังที่เป็นโปสเตอร์นะโปสเตอร์ตรงนี้ เรามาดูกัน Wolfman คำว่า Wolfman เนี่ยมันหมายถึงมนุษย์หมาป่าเราก็รู้สร้างมาหลายทีแล้วนะครับ แล้วโปสเตอร์ตัวนี้มันบอกอะไรเรา มันน่าสนใจตรงไหนเบอร์เริ่มเลยนะก็คือตัวหนังสือ แต่ข้างบนจั่วหัวนะครับ พี่น้องดู Blumhouse ตัวนี้แหละผมว่าเป็นจุดขายหนึ่งของโปสเตอร์ Blumhouse เป็นบริษัทหนังที่สร้างหนังสยองขวัญและการันตีเรื่องคุณภาพ เรื่องความสนุกนะเขารู้เรื่องว่าผู้ชมชอบอะไรอ่ะพูดง่ายๆและเขาไม่ได้สนใจว่านักวิจารณ์จะว่าไงด้วย ถูกใจผู้ชมไว้ก่อนนะครับ และนักวิจารณ์ก็ถูกใจหลายเรื่องด้วยนะครับ เพราะนั้นอันนี้ Blumhouse นี่จุดขายหนึ่งแล้ว ทีนี้มาดูต่อ Producer The Black Phone โอ้ตัวนี้ The Black Phone นี่ก็ที่อีธานฮอคแสดง ที่เอาคนมาขังแล้วก็โทรศัพท์จากอนาคตหรืออดีตนี่แหละนะดูนานประมาณ 4-5 ปีแล้วมั้งตัวนี้ก็โดดเด่น อันนี้ก็ขายนะครับ แล้วก็ผู้กำกับ The Invisible Man Invisible Man เจ๋งเลยเรื่องนี้ก็นะ ที่เป็นผู้หญิง ผู้ชายเป็นอะไรมนุษย์ล่องหน แล้วตอนจบมันผู้หญิงได้เทคโนโลยีนั้น เขาจะไปต่อยังไง นี่อยากดูภาคต่อ Invisible Man มาก น่าจะเป็น Invisible Girl นะครับ ภาคต่อถ้าเขาทำนะ มันน่าดูตรงนี้ เห็นไหมที่เขาจั่วหัวนี่ทำตัวหนังสือใหญ่เลย Wolfman Invisible Man The Black Phone โอ้โหแค่รายชื่อนี่การันตีแล้วว่าหนังเรื่องนี้ต้องน่าดู น่าดูแน่นอน อยากไปดูมากผมถ้าครอบครัวไม่อยากดู ผมจะไปคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ อะไรอีกเราเห็นอยู่ในป่านะครับ แสดงว่าเรื่องนี้ Wolfman เนี่ยจะต้องไปผจญภัยหรือเหตุการณ์ต่างๆ อยู่ในป่า ไม่ใช่อยู่ในบ้าน หรืออาจจะอยู่ในบ้านแล้ว ไปวิ่งไล่กันหาในป่า เพราะอย่าลืมว่าหมาป่ามันต้องอยู่ในป่านะครับนะแล้วเนี่ยเด็กสองคนนี้เด็กหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเด็กหรือไม่ก็แม่ลูก เข้าไปในป่า ไม่ใช่เข้าสิกำลังเดินเข้าไปในบ้าน น่าจะมาจากป่า แล้วมองหันหลังกลับ หรือว่ามนุษย์หมาป่าตามมานะครับ ก็เลยต้องหันกลับไป ในกลางค่ำคืน และตรงมุมทางขวามือ เป็นอะไรครับ พระจันทร์นะครับ ยังไม่เต็มดวงนะครับ ตัวนี้ยังไม่เต็มดวง แสดงว่ายังไม่มนุษย์หมาป่าจะยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้นะมิน่าเขาถึงกล้าออกมานอกบ้าน เพราะมนุษย์หมาป่าไม่ออกวันนี้แน่นอน แสดงว่าเขาเคยเจอมาแล้ว เขาถึงกล้าออกมาในค่ำคืนที่ดวงจันทร์ยังไม่เต็มดวงนะแต่พรุ่งนี้พระจันทร์เต็มดวงแน่นอนนะครับ หรือเขาจะเปลี่ยนเป็นพระจันทร์เต็มดวง ค่อยเต็มตัว แต่ก่อนที่พระจันทร์เต็มดวงอย่างนี้ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหรือเปล่านะครับ หนังเรื่องนี้น่าสนใจว่าเขาจะนำเสนอไอเดียแบบไหนข้างล่างเป็น January 17 มกรานะครับนะแล้วมาดูตรงป่านะไม่ใช่ทางเข้าบ้านนะบ้านก็น่าจะเป็นบ้านแบบบ้านป่า ไม่ได้มีถนนอะไรมากมาย เพราะดูทางสิครับ ไม้ล้มละเกะละกะ เป็นรั้วไม้เป็นน่าจะเป็นแบบฟาร์มเป็นบ้านกลางป่า ลักษณะเหมือนมาเที่ยวมาตั้งแคมป์หรืออะไรนะต้องเป็นลักษณะนั้นแน่นอน อันนี้แค่คาดเดานะครับ ยังไม่เข้า บ้านเรายังไม่เข้านะอีกสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หน้า เข้าแล้วนะครับ ของเราอาจจะนู่นมั้งถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะประมาณปลายเดือนหรือเปล่าไม่รู้นะต้องขออภัยนะครับ ถ้าผิดพลาดใครรู้ก็ลองดูนะอันนี้เป็นโปสเตอร์ที่ปิดหลาอยู่ตามโรงหนังเลยนะครับเพียงแต่เป็นลายตั้งอันนี้เป็นลายนอน พี่น้องคิดว่าไง ขายไหมครับโปสเตอร์นี้เห็นแล้วอยากดูไหมทั้งที่มันไม่ได้มี ไม่มีมนุษย์หมาป่าสักตัวโปสเตอร์ตัวนี้ไม่มีมนุษย์หมาป่า แต่ชื่อว่า Wolfman มนุษย์หมาป่าไม่ออก เพราะมันยังไม่เต็มดวงเห็นไหมครับและข้างหน้าก็คือบ้านที่เปิดไฟไว้ เขาน่าจะให้มีแสงเพื่อให้พวกนี้ กำลังกลับมาจากป่า ต้องมาดูกันว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมว่าหรือเปล่า นี่แค่คาดเดา นะครับ พี่น้องว่าไง คิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์บอกกันได้ นะครับ มนุษย์หมาป่าเป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่า Monster World ไม่ใช่ Monster สิ Monster World นั่นแหละ นะครับ Monster พวก คิงคองอะไรนี่หว่า อันนี้อะไรอ่ะ หนังสยองขวัญของ Universal อ่ะ นะ จำไม่ได้แล้วอะไรเวอร์เวอร์ของเขาที่ทอมครูซออกมา The Mummy ตอนนั้นนะ แล้วก็เจ๊งไปอ่ะ นะ อ่ะหวังว่ารอบนี้มันจะเป็นไปได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ผู้ไทยใจบันเทิงด้วย ฝากกดกระดิ่งนะ ให้กำลังใจช่องใหม่ๆ ช่องเล็กๆนี้ด้วย สวัสดีครับ